สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV นะฮะซึ่งในวันนี้ก็จะมารวบรวม map วันพีซที่ผมเคยเล่นใน Roblox นะฮะว่าเกมไหนสนุกสุดในปี 2023 นะฮะมันอาจจะมีเป็นบางเกมที่ผมอาจจะแบบว่าลืมไปก็ขออภัยด้วยนะฮะเฮ้ยแล้วนี่มันเกมอะไรวะ <laughs> เออดูท่าวิ่งดิ <laughs> เฮ้ยเกมนี้น่าสนใจดีอะเกมอะไรวะเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับนี่มีกระบองอาบิด้าด้วยนะฮะแล้วก็บีเซโตนะฮะกด skill ได้ป่ะเนี่ย เกมนี้นี่อันเอาอันดับหนึ่งไปเลยวะเนี่ยนะใช้ได้เลยนะโอ้ยโอ้โห โอ้การทุบนะอันนี้ดาบอะไรเนี่ยดาบ saber เหรอ Red Blade นะครับ Red Blade ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอาแหละแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับใครสนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีผลปีศาจขายด้วยนะฮะแล้วก็มีรหัส Blox Fruits และคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า map ที่ผมเคยเล่นในปี 2023 เนี่ยจะมี map ไหนได้อันดับอะไรนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าลืม map ไหนไปก็ขออภัยจริงๆนะฮะ ไปดูกันเลยครับ Let's go map แรกเลยนะฮะก็จะเป็น map Hop Piece นะฮะ map คนไทยสร้างนะคุณผู้ชมครับซึ่งบรรยากาศเกมนี้มันเหมือนกับมีมพีชเลยนะฮะมีมพีชในตำนานแล้วก็ของอะไรต่างๆก็จะดูเก่าๆหน่อยนะฮะนี่ก็เป็นชุดเกราะนะครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมนะครับวิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็มีหมวกอะไรหมวกโคตรกาวเกมนี้แล้วก็จะมีอาวุธแปลกๆอย่างเช่นดาบคาตานะนะครับนี่แค่ดาบคาตานะก็เท่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีแบบว่าขวาน pickaxe แล้วก็ดาบโยรุนะฮะซึ่ง skill ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะนี่ ก็มีแค่ท่าทุบนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นดาบ saber นะดาบ saber ก็สามารถแบบว่ายิงขึ้นได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะ bug นะปกติมันจะมี skill ออกมาแต่อันนี้มันไม่มี skill ออกมานะฮะต่อไปเป็นมีดคาร่านั่นมีดคาร่าก็จะเป็นแบบนี้ไม่มี skill นะครับแล้วก็จะมีดาบไฟด้วยเฮ้ยดาบนี้เท่สุดนะครับนี่ฮะยิงไฟได้ครับนี่ฮะยิงเป็นดวงอาทิตย์เลยแล้วก็มีเกลียวโดนัทไฟด้วยนะคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหแล้วก็มี pickaxe V2 ซึ่งก็สามารถฟันได้อย่างเดียวแล้วก็จะมีหมัดไฟนะครับผมหมัดไฟแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์แล้วก็หมัดอันนี้เป็นหมัดอะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นหมัด thunder นะครับหมัดสายฟ้านะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะมีระบบการแบบว่าฟาร์มตังแบบ AFK ได้ด้วยนะฮะ ฟาร์มตังแบบ AFK นะครับแล้วก็เราจะได้ทีละ10 บาทนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แบบว่าเราต้องหาของอะไรต่างๆมาเล่นนะครับผมเพื่อจะได้แข็งแกร่งขึ้นอันนี้ก็เป็นดาบ saber เนี่ยนะ มีขึ้นพายุด้วยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูเกมที่2เลยเกมนี้ก็จะอยู่ที่อันดับ17นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันอยู่อันดับเท่าไหร่มันอยู่อันดับ17นะคุณผู้ชมครับไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ map อันดับ16ก็คือเกม Floppa Piece นะเป็นเกมคนต่างประเทศสร้างนะคุณผู้ชมครับซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ผลปีศาจแม่งเยอะมากครับผมหยุดเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยผลปีศาจนี่มาเพียบเลยนะฮะแถมยังมีเกียร์5ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะก็มีหมัดยางยืด <laughs> แล้วก็เกมนี้มันค่อนข้างที่จะกาวหน่อยนะคุณผู้ชมแล้วนี่อะไรล่ะเนี่ย โอ้มีเสียงลูฟี่ด้วยนะฮะแล้วก็มีเกียร์สีด้วยนะเกียร์สี <laughs> โคตรจับนะฮะเกียร์สี่นะครับนี่ฮะนี่คือเกียร์สี่นะครับแล้วก็กด skill ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลทรายกันดีกว่านะ <laughs> ผลปีศาจก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็แขนยางยืดมันก็ โอ้มันก็โคตรเท่เลยฮะนี่ผลทรายนะครับ เฮ้ยอะไรนะ <laughs> ผลทรายแล้วมันพุ่งไปอย่างนั้นเลยฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นการยิงพายุอันนี้เป็นการยิงลูกวงกลมแล้วอะไรแล้วเนี่ยทำไมมันพุ่งไปอย่างนั้นล่ะ โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าจะสุ่มได้ผลอะไรผลไฟนะ มันมีผลเยอะมากมี Dragon V2 มี Dragon V3 แล้วก็มีเกียร์5ด้วย ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแบบว่าที่ผมแบบหยุดเล่นไปนานเลยแต่มันน่าสนใจจริงนะครับผมเอ้าทำไมผลไฟกินแล้วไม่ได้อ่ะเฮ้ยผลมังกร ผลมังกรครับผมโอ้โห เดี๋ยวลองกินดีกว่าครับว่าพลังเป็นไง โอ้เป็นการยิงลูกสีฟ้านะมันมีด้วยเหรอเนี่ยมังกรแบบเนี้ย <laughs> อันนี้เป็นการยิงลูกสีไฟนะครับเป็นลูกไฟนะครับ ส่วนนี้เป็นแบบอุ้ยมันเป็นฝนสายฟ้าเหรอเนี่ยเก้แล้วก็ skill F นะเป็นการทำอะไรแปลงร่างเปล่า เป็นการทำอะไรวะ <laughs> เฮ้ยมังกร <laughs> โอ้โคตรจับนะฮะโอ้ เย้ยโคตรจับนะฮะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบว่าแนวกาๆแล้วผลปีศาจก็จะดูฮาๆนะครับก็ลองมาเล่นได้นะฟอปป้าพีทนะครับ map อันดับที่16นะฮะ เกมอันดับที่15นะก็คือเกมจูดพีทนะเป็นเกมวันพีซที่แบบว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Blox Fruits นะฮะเป็นเกมที่แบบว่าเน้นหาของนะครับแล้วก็โอกาสแต่ละอย่างก็อาจจะมียากมีง่ายนะครับผมก็เดี๋ยวจะรีวิว skill ให้ดูแล้วกัน นี่ก็เป็นกีตาร์บุ๊กนะฮะกีตาร์บุ๊กก็จะสามารถกด skill รู้สึกว่ามันจะแบบกด skill X นะครับนี่ฮะ เป็นการบรรเลงเพลงนะครับแล้วก็กด skill C ไม่มีอ่ะต้องกด skill X หรือว่า skill อะไรนี่แหละนะครับแล้วก็มีดาบเอ็นมาด้วย นี่ ดาบเอ็นมะเวลาเดินก็จะเท่หน่อยนะแล้วก็การ skill ฮะ เป็นการยิงคลื่นนะครับนี่กระทบกับมอนมันก็จะแบบว่าเป็นการโจมตีแบบนี้เลยแล้วก็มีผลนิกะด้วยนี่ ผลนิกะเป็นการแปะมือไปข้างหน้านะเป็นมือใหญ่ๆนะคุณผู้ชมนี่ไงแล้วก็ท่าที่2เป็นการเอาพายุออกมายิงครับเอ้ยไม่ใช่ดิสายฟ้าออกมายิงแบบนี้เลยส่วนท่าที่3คำรามคำรามดูแปลงร่างวะน่าจะคำรามเฉยๆนะครับอันนี้เป็นท่าแรกนะครับแล้วก็ท่าที่4ก็คือ เกียร์5นะครับผมซึ่ง skill ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะ skill มันก็จะเหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมเอาแหละแต่ว่าเรามาดูร่างก่อนดีกว่านี่เลยฮะนี่คือร่างของมันนะครับแล้วก็ skill ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับผมเป็นการแบบว่าใช้เหมือนเดิมเป๊ะนะครับแต่ว่ามันแปลงร่างแล้วมันก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับผมอ่ะเราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับอันดับ14เนาะ เกมอันดับที่ 14 นะครับก็คือเกม Latex Piece นะเป็นเกมคนไทยสร้างอีกแล้วนะฮะแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าจะเน้นหาของอะไรต่างๆเท่ๆนะครับก็ซึ่งอะไรเท่ๆเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะอันนี้ก็เป็นหมัดอันนี้นะเป็นหมัดต้นไม้นะซึ่งสามารถยิงต้นไม้ได้นะครับโอ้โหโคตรกาวเลย ส่วนนี้เป็นการกระทืบนะครับแล้วก็แผ่นดินมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือดาบนะครับผมดาบที่ผมได้มาเป็นดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ดาบ Dark Sword นะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่า ปืนฉีดน้ำนี่มาจากอีเวนต์นะครับนี่ฮะเป็นการยิงปืนฉีดน้ำแล้วก็ยิงกระบอกปืนฉีดน้ำออกไปแล้วก็มีผลทรายด้วย ซึ่งผลในเกมนี้ก็จะมีเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นผลแสงผลทรายแล้วก็ผลไฟแล้วก็ ที่เหลือนี่จำไม่ได้นะครับนะซึ่งอาวุธก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูผลทรายก่อนแล้วกัน ผล dark ก็มีนะผล dark เนี่ยนะ นี่คือผลทรายนะครับแล้วก็ดาบอื่นๆผมก็มีนะเดี๋ยวผมเอาดาบที่เท่ที่สุดมาเลยดีกว่านะครับ ซึ่งดาบที่เท่ที่สุดผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเอาดาบนี้ดีกว่านะฮะนี่เลยฮะเอามันก็ไม่ได้เท่ดีกว่าเอาดาบอื่นดีกว่า <laughs> ดาบนี้น่าจะเท่สุดอันนี้ก็ไม่เท่นะครับโอเคเดี๋ยวผมหาอันใหม่ก่อน เอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้ดาบเท่ๆที่ผมเคยได้นะผมก็จำไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ ดูอันนี้ละกันนะครับผมซึ่งดาบนี้ก็จะเป็นการยิงคลื่นนะครับตวัดออกไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบเสกสายฟ้าออกมาฮะก็เกมนี้ก็เป็นอันดับ14เนาะต่อไปเราไปดูอันดับ13กันดีกว่าครับผม เกมอันดับ 13 ก็คือเกม Blox Fruits 2นะเป็นเกมวันพีซที่แบบว่ามีอนิเมะต่างๆเต็มไปหมดเลยนะฮะอย่างเช่นแบบว่าดราก้อนบอลนี่ยังไม่มีนะมีนารูโตะนะครับมีโจโจ้มีโอ้โหหลายเรื่องอ่ะดาบพิฆาตอสูรนะฮะแล้วก็นี่ก็คือคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับนะซึ่งนี่ฮะ skill effect ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับพลังต่างๆนะครับแล้วก็ท่าที่ 3 คืออะไรวะ กดไม่ได้นะครับนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเนตรวงแหวนกันดีกว่าอันนี้มาจากเรื่องนารูโตะนะฮะ รู้สึกว่ามันจะ bug หรืออะไรไม่รู้ว่ากดไม่ได้ว่ะมันน่าจะ bug นะฮะโอ้โหมารีวิวทั้งทีที่ bug ไปซะแล้วนะครับผมก็แต่เกมเนี้ย skill effect มันสวยนะครับผมเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้โชว์พลังแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์พลังฮาคิให้ดูครับ ฮาคิเกมนี้คือสีมันสามารถสุ่มได้แล้วก็มันเท่ด้วยฮะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไง นี่นะครับผมแล้วก็มีดาบ saber เลยครับ นี่ฮะดาบ saber ครับโอ้โหโคตรจ้าบ อันนี้เป็นการกดค้างนะครับกดค้างแล้วก็แต่ละดาบจะมี combo ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีเนตรวงแหวน อันนี้พันปักษาแล้วก็นี่คือเนตรดวงตานะครับผมแล้วก็จะมีเทวีสุริยา โอเคค่อนข้างที่จะดีเลยเกมนี้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบว่ามีบอสอะไรต่างๆให้เราตามล่ายากไปหน่อยแต่ว่ามันก็มีอะไรให้เราหาได้อย่างสนุกนะเป็นเกมแนวผจญภัยอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคก็เราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่า เอาละครับก็เกมที่ 12 ก็คือเกม Dragon Sea นะฮะเป็นเกมวันพีซที่แบบว่าบรรยากาศความรู้สึกเนี่ยเหมือนเล่นดราก้อนบอลเลยฮะแต่พลังผลปีศาจเนี่ยมันเป็นของวันพีซนะฮะนี่อย่างเช่นผลน้ำแข็งนะครับนี่ฮะ ผลน้ำแข็งนะครับแล้วก็จะมีท่า2นี่แล้วก็ท่า3ยิง bird นะครับยิงนกนะครับแล้วก็ท่า4 IS ความรู้สึกนี่ขี่จักรยานด้วย ความรู้สึกมันเหมือนเล่นดราก้อนบอลนะเกาะต่างๆมันเหมือนดราก้อนบอลนะครับแล้วก็พวกบอสต่างๆเนี่ยมันเป็นดราก้อนบอลเลยฮะแต่พลังมันเป็นวันพีซนะครับผมนี่ก็เป็นดาบ dark นะฮะ นี่ โอ้โหแม่งเท่จังนะครับผมนะแล้วก็ผลปีศาจล่าสุดที่อัปเดตมาก็คือผลเสือนะครับผม ผลเสือดาวอัปเดตมาใหม่ครับผมนะก็ตอนนี้ปัจจุบันอัปเดตมาใหม่เรียบร้อยแล้วก่อนจะสิ้นปีนะครับแต่ว่าผลเสือนี่ผมยังไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมครับก็เลยหามารีวิวให้ดูไม่ได้นะครับลองมาเล่นดูฮะแล้วจะรู้สึกได้เลยว่านี่มันวันพีซหรือดราก้อนบอลกันแน่นะครับโอเคไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า เกมอันดับที่ 11 นะก็คือเกม Two Piece นะฮะเป็นเกม One Piece ที่แบบว่าเปิดมานานแล้วด้วยแต่ก็ยังชอบอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบแล้วเพราะว่ามันฟาร์มยากเกินไปแล้วก็มันก็หาตังค์ยากด้วยโอ้แต่ว่าเกาะแรกเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับนี่ฮะโอ้โหเกาะสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ย มีบาร์มีคาเฟ่ด้วยมีใบค่าหัวด้วยนะครับอันนี้ใครเนี่ยนี่มันแมวนี่ โอ้ค่าหัว99999เลยเหรอโอ้เยอะจังโอ้ยแล้วในร้านนี่มีแต่แมวสงสัยคนสร้างจะชอบแมวนะฮะผมเองก็ชอบแมวเหมือนกันนะฮะ นี่อุ้ยมีป้ายด้วยนะครับอัปเดตแล้วว่ะอัปเดตสวยขึ้นนะครับโอ้โหมีป้ายแมวอันนี้ก็แมวอีกแล้ว <laughs> แมวอีกแล้วโอ้โหแล้วก็มีแบบว่าผลปีศาจอะไรเพียบเลยนะเกมนี้นะแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือผลปีศาจแต่ละผลมันสุ่มโคตรยากเลยครับอย่างเช่นผลใหม่เนี่ยสุ่มโคตรยากเลยครับเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยผลอะไรเนี่ย เฮ้ยผลแมวเฮ้ยเชี่ยวันนี้มีแต่แมวทั้งนั้นเลยนี่หว่า <laughs> อ่ะก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยแต่ว่าหลังๆนี่แบบว่าอาจจะฟาร์มยากไปหน่อยคนไทยก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับหลายๆคนก็เลิกเล่นกันไปเพราะว่าฟาร์มยากเซิร์ฟวีก็แพงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้แต่ว่าเดี๋ยวดูพลังกันดีกว่า นี่ พลังของมันนะครับนี่ผลโมจินะครับอันนี้เป็นท่าที่2นะครับผมแล้วก็ท่าที่3คือกดตัว T นะครับเป็นการทำอะไรวะ เป็นการยิงโมจิลงมาครับผมนี่ฮะแล้วก็มีมีดคาร่าด้วยคือเกมนี้ผมชอบตรงที่มันอาวุธเท่ครับผม อาวุธของมันนี่เท่มากเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าอันไหนเท่สุดเนี่ยโอ้โหเท่ทั้งนั้นเลยนะมีแบบเวอร์ชั่นกาวด้วยนะครับแล้วก็อันที่เท่สุดอันไหนวะที่ผมเคยได้มานะครับก็น่าจะนี้แหละเนี่ยเคียวเนี่ยอันนี้เท่ครับเดี๋ยวดูกันว่าเคียวจะเป็นไง นี่ฮะเอ้ยเท่ครับเท่เอ้ยแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่มันมีอีกอันนึงอ่ะ อันนึงอ่ะเท่เลยแล้วผลมังกรมันเท่มากเลยนะคุณผู้ชมมันมีผลเสือมีมังกรนะครับที่แปลกๆนะคุณผู้ชมครับเกมนี้ครับแต่ว่าหลังๆก็ฟาร์มยากจริงๆนะอยากให้แบบว่ากลับมาเป็นแบบเดิมบรรยากาศแบบเก่านะฮะแบบว่า มีคนมาแจกผลทุกวันอะไรเงี้ยนั่นแหละบรรยากาศแบบนั้นนะผมคิดถึงสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นช่องดิวทีวีหรือว่าจะเป็นเมาคุมะก็ทำคลิปบ่อยๆโอ้โหชอบนะครับในยุคก่อนๆแต่ยุคนี้อาจจะฟาร์มยากไปหน่อยนะฮะอ่ะไปดูเกมอื่นกันดีกว่าครับผม เอาละครับก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง map ที่ 10 แล้วนะฮะ map ที่ 10 นี่รู้สึกว่าจะเป็นเกมวันพีซที่แบบว่าคนเวียดนามสร้างนะฮะแล้วก็เกมนี้ชื่อว่าเกม King of Sea นะครับนะเป็นเกมวันพีซที่แบบว่าผลปีศาจเยอะมากครับคุณผู้ชมครับหลังๆนี้ก็จะมีแบบว่า รวมอนิเมะต่างๆมาด้วยนะครับอย่างเช่นผลโกโจ ผลยูตาผลยูจินะฮะก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแล้วผลพวกนี้นะผมไปดูหน้าเกมมานะฮะนี่ครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่าในร้านจะมีขายหรือเปล่านะผลพวกยูตายูจิอะไรเนี่ย มีปะวะขี้โม้ปะเนี่ย มันน่าจะต้องไปหาหรือเปล่า มีไหมเนี่ยนั่นจะมีนะแต่ว่าลองเลื่อนดูดีกว่านะครับอันนี้น่าจะเป็นผลโอเปลดูดีระดับ legendary ด้วยนะฮะไอ้นี่ผลอะไรวะเนี่ย นะครับแล้วก็มีอันนี้อะไรเนี่ยโดนัทหรอโดนัทแล้วก็มีผลสติงนะครับ อันนี้มาแบบแปลกๆแล้วผลต้นไม้นะผลต้นไม้อันนี้ผลวูก่อเฮ้ยอยากเห็นว่า โคตรอยากเห็นเลยไอ้ผลยีราฟ โว้ผลเสือเฮ้ยผลไม้ผลอุตาเนี่ยยุอุตาใช่ไหม อันนี้บิ๊กมัมนะครับมีผลเงาด้วยนะชาโดนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรนิกะ อะไรนะผลมาดากอนนะครับผลดากอนนั้นก็นี่ก็คือกูระเอ็กดาร์กนะครับผมแล้วก็อันนี้คือผลช้างโว้มีผลช้างด้วยเหรอ เฟสดี <laughs> ผลเป็นอะไรเนี่ยบันนี่บ้าอ่านไม่ออกอะฮะเอ้ย แม่งน่าสนใจว่ะอุ้ย 1,800 Robux กันเลยทีเดียวเชียวใครจะไปมีตังค์เลยเฮ้ยโอ้โหแต่ว่านะครับเดี๋ยวผมจะโชว์พลังให้ดูก่อนแต่เกมนี้บอกเลยว่า แม่งผลปีศาจเยอะครับผมมีผลตื่นเนี่ยนะไอ Awake เนี่ยผมไปดูหน้าเกมมา อันนี้ผลต้นไม้นะครับนี่ฮะผลต้นไม้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้นะผมก็ลืมแล้วนะครับแล้วก็ท่าที่3เป็นการแปลงร่างเป็นบอสต้นไม้นะนี่ฮะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับแล้วก็เดินไปก็จะมีแบบว่าน้ำไหลด้วยนะครับน้ำไหลจากต้นไม้ของเรานะครับนี่ฮะเฮ้ยเกมนี้นี่เข้าท่าเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องลองกลับมาเล่นซะหน่อยวะนะโอเคเราไปดูเกมต่อไปกันเลยนะฮะ เอาละครับเกมนี้อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะเป็นอันดับที่9นะครับนะก็ซึ่งเกมนี้ชื่อว่าเกม Sword Piece นะก็ใครที่ดูช่องผมเนี่ยอาจจะคุ้นเกมนี้กันดีนะเป็นเกมที่แบบว่าเล่นง่ายมากเลยนะหาของง่ายหาอะไรต่างๆไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่อาจจะมีเกลือบ้างแต่ไม่ซับซ้อนมากเกินไปแล้วก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะดาบโยรุนะครับผมนี่ฮะ นี่อันนี้เป็น game pass นะเป็น game pass มีผลเสือด้วยนะเกมเนี้ย ผลเสือโคตรเกา <laughs> นะต้องลองไปใช้ดูฮะผลเสือนะโคตรกาวอ่ะนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือของ limited นะเป็นแบบว่าเอาไว้โจมตีนะเป็นของ limited นะโยกคอได้ด้วยครับ <laughs> มันโยกคอนะผมแล้วก็มีเคียวนะมีเคียวนี่ฮะเคียวโคตรจ้าบเคียวฮาโลวีนนะครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ล่าสุดนี่อีเวนต์ยังไม่หายไปเลยนะฮะดูดิเกาะยังอยู่เลยครับสามารถทำได้อยู่ส่วนนี้คือจักรยานนะครับนี่ครับวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมโอ้โหแล้วผลปีศาจก็จะมีเยอะด้วยนะครับอันนี้กระบองอาบิด้าหรือไคโดก็ไม่รู้ อันนี้กระบองไคโดนะครับนี่ฮะ อัศนีบากนะครับผมแล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีที่สุ่มผลนะคุณผู้ชมซึ่งผลปีศาจก็เยอะนะครับผมแต่ว่าไอ้ที่สุ่มมาเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งหรอกต้องไปหาพวกผลมังกรอะไรแบบนี้อันนี้ผลโมจิไหม ผลโมจินะครับนี่ฮะ โอเค ผลเยอะเลยนะครับใช้เพชรซื้อนะเพชรก็ฟาร์มง่ายอะไรก็ฟาร์มง่ายเป็นเกมที่แบบว่าเน้นเล่นง่ายครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอัปเดตบ่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่อัพแล้วนะครับผมสงสัยผู้พัฒนาเกมจะเหนื่อยนะครับก็เลยไม่อยากอัพแล้วขี้เกียจด้วยแหละนะครับผมก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยเขาอาจจะแบบงานยุ่งหรือไม่ก็เรียนอยู่อ่ะโอเคเราไปดูเกมต่อไปกันเลย เกมนี้นะฮะก็เป็นเกมอันดับที่8นะฮะก็ชื่อเกมว่าวาซาบิพีชเป็นเกมคนไทยสร้างแล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะมาจากอันนี้เลยนะครับ Blox Fruits นะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่แบบว่ารวมอนิเมะหลายๆเรื่องมาก็ล่าสุดก็จะเป็นจูรุสึไคเซ็นเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยแบบว่าเกมเนี้ย ของในเกมจูรุสึไคเซ็นเนี่ยคือแบบเยอะชิบเป่งเลยนะแถมวันพีซเนี่ยแทบไม่ค่อยจะมีเลยนะครับพวกแนววันพีซอะไรเงี้ยก็จะมีผลปีศาจให้เราซื้ออยู่นะครับผมแล้วก็ จะมีแบบว่าพวกอาวุธต่างๆที่มันแปลกๆก็ยังมีมัดเมโล่มีอะไรแบบ ดาบงูดาบเท่าหัวงูแล้วก็มีแบบว่าชุดเป็ดอะไรเงี้ยเผ่าเป็ดที่แบบว่าแปลกๆนะครับก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่าปัจจุบันนี้ก็ยังอัปเดตอยู่นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นว่าช่วงนี้นะแม่เนี่ยเอ้ยนี่คืออะไรเนี่ย ออฟอันนี้เหรอออฟ human เหรอเอากดเข้าไปแล้วได้เลยอะนะ โอ้ยเหี้ยเผ่ามนุษย์นะใครมันทิ้งไว้ว่าเอาของเกลือไหมพี่ <laughs> นะครับผมแล้วก็ skill เดี๋ยวดูกันนะครับ skill ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นแนวกาวๆนะคุณผู้ชมเกมนี้นะครับนี่มีช้างสตรอเบอรี่ด้วยนะฮะนี่ มันมีบางดาบที่เท่มากเลยเมื่อกี้มันขวดน้ำใช่ไหม <laughs> นะครับบางดาบก็เท่บางดาบก็กาวนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นพลังโกโจนะครับนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยสำหรับวาซาบิพีชนะฮะ เอาละครับก็เกมระดับตำนานนะก็คือเกมเวียดนามพีชแต่เป็นเกมในตำนานกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เกมเนี้ยทำให้ผมเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะเพราะเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกมในตำนานแล้วผมชอบมากเลยแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันอาจจะฟาร์มยากไปหน่อยแต่ช่วงแรกเนี่ยสนุกมากๆเลยนะมีผลอะไรต่างๆเต็มไปหมดมีผลแบบว่าน้ำแข็ง flame กุละ dark นะฮะไฟ dark นะโอ้โหแล้วโหเท่มากแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแบบว่ามีอะไรเท่ๆให้ดูเลยนะอัปเดตมาแต่ละทีก็ไม่ค่อยจะจ้าบเลยอะแถมยังหายากด้วยนะครับนี่ก็คือพลังผลปีศาจ นี่ มันจะเป็นเกมวันพีชที่ออกจะเล่นยากหน่อยนึงนะของอะไรต่างๆจะ drop ยากหน่อยนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าบอกเลยว่าสนุกอยู่ สนุกใช้ได้ครับเกมนี้นะครับนี่ก็จะมีแบบชุดเกราะอะไรต่างๆด้วยแล้วก็จะมีหมัดแปลกๆนะครับอันนี้ก็เป็นหมัดไซตามะใช่ไหม นี่หมัดเดียวจอด ง้างหมัดแล้วก็ต่อยปั้งเดียวจอดนะครับนี่ฮะส่วนดาบที่เท่ที่สุดก็คือดาบโยรุ V3 ครับผมนี่ฮะผมกำลังถืออยู่โอ้โหแต่ว่ามันกำลัง action อยู่ตอนนี้ก็เลยแบบว่าโชว์ให้ดูไม่ได้ นี่ฮะมันค้างอะไรมันจะทำไมเป็นอย่างนี้วะนะครับแล้วก็นี่ฮะดาบโยรุ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ไปได้ง่ายนะครับผมนะโอ้ยนี่ฮะก็ลองมาเล่นได้นะครับสำหรับเวียดนามพีชนะครับเกมในตำนานเลยนะโอ้โหตำนานในดวงใจจริงครับแต่หลังๆแม่งฟาร์มยากครับก็อยากให้แบบว่ามันแบบสนุกเหมือนเดิมแต่ว่าหลังๆมัน ของแม่งหายากจริงอะหาเป็นแบบว่าเป็นเดือนยังไม่ได้เลยมั้งเนี่ยนะ เอาเฮียพลังอะไรมันเพิ่งไปถึงวะนะเฮ้ยอ่ะโอเคก็เกมต่อไปฮะ เกมอันดับที่ 6 นะฮะก็คือเกม Chicken Peach นะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อเกมเป็น 55C หรือว่า 55 Peach ไม่รู้อ่ะนะครับก็ซึ่งเกมนี้นะครับ พลังเท่ๆเลยก็คือดาบน้ำแข็งนะคุณผู้ชมนี่เป็นดาบน้ำแข็งที่แบบว่าเท่มากเลยนะฮะแต่ว่ารู้สึกจะ skill ไม่ออกมากดยังไงวะ อ๋อนี่มีนกออกมาแล้วครับนี่ฮะนกนางนวลนะครับแล้วก็จะมี skill น้ำแข็งด้วยแต่ว่ามัน bug นะครับแล้วก็จะมีดาบไฟด้วยนะนี่ล่าสุดมีดาบไฟนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าพลังดาบไฟมันเป็นไงรู้สึกว่ามันจะเป็นมีดนะครับนี่ฮะมันเป็นมีดนะครับมีดสั้นๆเลยนะครับแล้วก็ skill ฮะจะเป็นการ เรียกระเบิดออกมาแต่ว่านี่ฮะเป็นระเบิดใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ท่าสองเนี่ยมันสามารถบังคับได้ด้วย เฮ้ยแต่สมัยก่อนมันบังคับระเบิดได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบังคับไม่ได้ว่ะอาวุธนี่ก็มีเพียบเลยนะคุณผู้ชมต้องมาลองเล่นดูนะครับอาวุธเท่ๆอาวุธแบบว่าแปลกๆนี่เยอะเลยนะครับแต่ว่าบางอันก็ไม่มี skill นะครับอย่างเช่น ไอที่ผมเอาออกมาใช้ก็คือดาบฉลามนะครับนี่ฮะไม่มี skill นะครับแต่ว่าบอกเลยว่ามันดูมีเอกลักษณ์ดีนะฮะอ่ะเราไปดูเกมที่ 5 กันดีกว่าครับผมเอาละครับก็เกมอันดับที่ 5 นะก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ในเดือนธันวานี้นะฮะก็ซึ่งชื่อเกมว่า Corn Lock Piece นะฮะได้แรงบันดาลใจมาจาก Blox Fruits นะฮะซึ่ง Blox Fruits เนี่ยบอกโอ้โหบอกเลยว่าในคลิปนี้นี่แรงบันดาลใจเยอะจริงๆครับสำหรับ Blox Fruits นะฮะเกมนี้นะก็จะเป็นเกมแนวรวมอนิเมะอีกแล้วนะฮะก็ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์พลังให้ดูดาบเอ็กมานะครับนะซึ่งเป็นอีเวนต์นะแต่ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะฮะแล้วก็ดาบโทเป็นดาบกาวนะนี่ฮะแต่ไม่มี skill นี้อันนี้เป็นดาบที่เท่ที่สุดนะครับเป็นดาบ atomic นะครับผม Atom Blade นี่ มีทั้งหมด4 skill นะครับนี่ฮะอลังการมากครับI am atomic นะครับแล้วก็ท่าที่3นะครับท่าที่3เป็นแบบโอ้โหควันขโมงส่วนท่า4ไออันนี้ก็ I am atomic เหรอวะท่า2คืออะไรวะเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาที่เรากดคลิกเนี่ยเป็นการใส่เสื้อครับผ้าคลุมครับนี่ฮะ โคตรเท่ฮะแถมยังมีผล fog ด้วยก็คือผลจิ้งจอกนี่เองครับ นี่พลังของผลจิ้งจอกนะครับอันนี้คือท่าแรกนะครับส่วนท่า2ที่เห็นมันเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน lag นะฮะส่วนท่า3ก็จะเป็นการแบบว่ายิงพายุออกไปส่วนท่า4ก็เป็นการแปลงร่างนะครับ ที่จริงมันแปลงร่างเป็นจิ้งจอกได้นะแต่ว่านี้เขาลบโมเดลก็เลยแบบว่าจิ้งจอกก็เลยไม่ออกมานะครับต้องรอแอดมินมาแก้นะครับนะซึ่งไม่มีโมเดลจิ้งจอกก็ขออภัยจริงๆนะฮะไม่ได้โชว์ของเท่ดูเลยนะโอเคอ่ะก็เกมนี้ก็เป็นเกมอันดับที่5ต่อไปเราไปดูอันดับที่4กันดีกว่าตอนนี้ก็เข้าสู่4อันดับแล้วนะครับบอกเลยว่าจะมี4เกมไหนที่ทำให้ผมถูกใจได้ไปดูกันเลย เอาละครับก็เข้าสู่อันดับ4นะครับก็คือเกม Condy Piece นะฮะเป็นเกม One Piece ที่แบบว่า รู้สึกว่าจะเป็นเกมแบบว่าแนวรวมอนิเมะต่างๆด้วยนะเกมนี้นะแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะฟาร์มง่ายแต่ช่วงหลังนี่ของอะไรที่อัปเดตมานี่หายากมากเลยนะฮะอย่างเช่นอีเวนต์คริสต์มาสนี่ก็โอ้ยยากพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่มาเล่นเกมนี้นะแต่ว่าแรกๆก็สนุกครับแต่หลังๆแบบว่า ยากกว่าเดิมฮะนะเข้าสู่ช่วงยาก และแถมผลปีศาจก็จะมีผล thunder นะครับผล thunder ผลสายฟ้าผล snow นะครับผมแล้วก็จะมีผลอุตะนะครับผลเสียงนะครับ ผลโกมุนะครับผมก็มีนะครับโอ้ผลปีศาจหลายผลเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่มีผลฟีนิกซ์นะฮะผลฟีนิกซ์ผลไฟก็มีนะครับเนี่ยแล้วก็ผลนี่ไม่รีวิวให้ดูแต่ว่ารีวิวมังกรให้ดูดีกว่านี่เลยฮะผลมังกรนะครับก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นตุ๊กแกนะครับผมนะแล้วก็มี skill ทั้งหมด3 skill นะครับนะก็นี่ฮะอันนี้เป็นระเบิดนะครับแล้วก็ท่าที่3ก็จะเป็นพายุนะครับผมอาวุธเท่ๆก็มีนะอันนี้เป็นเคียวที่ผมได้มาจากอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับเนี่ยสามารถดูดเลือดได้ด้วยแล้วก็ warp ได้ด้วยฮะโอ้โหอาวุธที่ผมได้มานี่เยอะมากเลยแต่เกมนี้มันอาจจะเล่นยากไปหน่อยแต่ว่าอาวุธนี่เยอะมากให้เราหาแน่นอนครับเนี่ยใครที่ชอบอะไรที่แบบว่าเยอะๆของเยอะๆก็มาเล่นเกมนี้ได้ครับคุณผู้ชมนี่ดาบคริสต์มาสเป็นรู้สึกว่าจะเป็นอีเวนต์นะครับนะนี่เป็นดาบสีฟ้าเลยนะครับ โว้เท่โอ้ยยิงรถเข็นออกไปโคตรไวเลยนะครับนะ ก็ไปดูอันดับ3กันเลยดีกว่าฮะ เอาละฮะก็ผ่านมาอยู่ที่อันดับ3นะอันดับ3ก็คือเกม Epic Peach นะฮะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเกมเป็น Lazy Peach นะฮะเอ้ย หรือว่า Lazy Pirate น่าจะเป็น Lazy Pirate นะเปลี่ยนชื่อเกมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบว่าอะไรอะไรต่างๆแม่งเท่นะอย่างเช่นดาบนะเดี๋ยวผมจะเอาดาบเท่ๆออกมาให้ดูนะครับ ดาบเวอร์จินดาบแบบว่าดาบของโอเด้งนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูดาบโอเด้งก่อนดีกว่าบอกเลยว่าดาบโอเด้งแม่งเท่ครับแต่ว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย นี่โอเด้งซอสนะครับโอเด้งซอสนี่เท่มากและแถมยังทำ bug ได้ด้วยเกมนี้มันมี bug ให้เราทำนะครับผม นี่ดาบโอเด้งนะครับนี่มันเท่ตรงนี้แหละฮะ กด skill ค้างได้ครับแล้วโมเดลดาบแม่งเท่มากนะครับผม บรรยากาศก็สวยงามนะครับแล้วก็ดาบเท่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูดาบเวอร์จินดีกว่าว่ะ ดาบเวอร์จินเอาดาบฮาโลวีนก่อนแล้วกันนะอีเวนต์ล่าสุดนะครับ เป็นมีดแบบเท่ๆเลยนะครับผม skill นะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม skill สวยงามนะครับผมแล้วก็มีอะไรที่มันสวยงามกว่านี้ไหมวะดาบเวอร์จินอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอครับ นี่ดาบยามาโตะนะครับดาบยามาโตะนี่ครับดาบเวอร์จินนะครับ นี่เลย ปึ๊บนี่ส่วน skill กดค้างนี่เท่มากโอ้โห นะลองมาเล่นได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยอัปเดตแล้วนะครับเขาเลิกอัปเดตไปนานเลยนะครับแล้วก็มีปิกะที่ skill แม่งเท่จัดนะครับนี่ฮะดูดิเอฟเฟกต์สวยจัดเลยอะแต่เสียดายไม่อัปเดตต่อนะเป็นเกมที่ดีอะนะแต่เขาไม่อัปเดตแล้วอะนะครับผมเสียดายมากๆเลยนะเป็นเกมที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่ามันเท่มากๆเลยนะฮะเนี่ย โคตรเท่นะครับผมมีฟิตแมนคาราเต้ด้วยนะนี่ คาราเต้มนุษย์เงือกนะครับผมอ่ะไปดูอันดับ2กันดีกว่าครับผม อันดับที่2นะฮะโอ้โหอันดับที่2นี่ได้แก่เกม Super กาวพีชนะครับผมนี่ฮะเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Universe So Time นะครับก็จะมีพวกแนวแบบ Stand โจโจ้ให้เราเล่นนะครับแล้วก็จะมีกาวพีชด้วยนะ แรงบันดาลใจมาจากกาวพีชแล้วก็ลาเทคพีชนะแล้วก็จะมีมีมพีชด้วยนะครับผม เป็นเกมที่แบบว่ามาเล็กๆนี่ฮามากเลยแล้วผมชอบมากเลยฮะช่วงแรกๆนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยอัปเดตแล้วช่วงนี้นะแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเอาแล้วพลังผมหายครับผมซึ่งเมื่อก่อนที่ผมมีพลังเยอะเลยนะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกเขาจะอัปเดตนะฮะ อัปเดตให้แบบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปนะไม่เหมือนเดิมเลยอะ คงจะไม่มีอะไรให้รีวิวนะคลิปนี้นะเกมนี้นะไม่มีอะไรให้รีวิวเพราะว่าเมื่อก่อนผมเลเวลเยอะแต่ตอนนี้เหลือเลเวล1นะครับผมแต่ว่าเกาะเขาสวยขึ้นนะเนี่ยแต่สมัยก่อนที่แบบว่าเปิดมาใหม่ๆนี่คือแบบโคตรกาวเลยครับ กาวแบบประทับใจมากมีเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์มีดาบโท V2 V3 V4 มี Stand ให้เราหาโอ้โหบอกเลยว่า เป็นเกมที่2เนี่ยผมเลยเลือกให้มันเป็นอันดับ2เพราะผมชอบมากเพราะว่ามันเกรียนนึกถึงมีมพีชสมัยก่อนนะแต่ว่ามีมพีชเนี่ยไม่ได้เอามานะเพราะว่าเป็นเกมเก่านะฮะซึ่งปีนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นมีแต่มีม Adventure แต่ไม่น่าจะใช่วันพีชนะฮะเป็นเกมแนวผจญภัยไปแล้วมีม Adventure นะผมโอเคก็ไปดูอันดับหนึ่งดีกว่าว่าอันดับหนึ่งจะได้แก่เกมอะไรฮะโอ้โหบอกเลยว่า อันดับหนึ่งเนี่ยน่าสนใจนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับก็ถึงเวลาประกาศอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งในปี 2023 รู้สึกว่าเกมนี้ผมจะเล่นในช่วงเดือนมกราหรือไม่ก็เมษานะฮะผมก็จำไม่ได้เท่าไหร่นะฮะเกมนี้ชื่อว่าเกม Legend Legacy ครับผมโอ้โหได้อันดับหนึ่งในใจผมไปนะเป็นเกมที่แบบว่าผลปีศาจเยอะมากนะครับผมแล้วก็แบบว่าไลฟ์แจกเนี่ยผลแบบไลฟ์แจกผลสนุกมากเลยแล้วก็แบบว่ามีน้องๆมาเอาผลกันนะอย่างสนุกเลยสมัยตอนที่แบบว่าเล่นเกมนี้แรกๆนะฮะแล้วก็ผลมังกรครับเนี่ย มันมีผลหลายผลเลยที่ผมอยากจะให้ดูมากเลยนะมีผลเสือผลมังกรผลแบบโมจิ V2 แล้วก็มีผลแบบ ผลอะไรวะไอผลไดโนเสาร์อ่ะโคตรเกรียนอ่ะผลไดโนเสาร์นะมีเผ่า V4 ด้วยนะอันนี้ก็เป็นหมัดแบบว่ากาแล็กซี่นะหมัดกาแล็กซี่คอมแบกนะครับนี่ฮะกาแล็กซี่ขัดหม้อนะครับนี่ฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือกระบองโดนัทนะครับผมนะอุ้ยบอกเลยว่าเกมเนี้ยได้อันดับหนึ่งไปเพราะผมนี่โคตรชอบเลยฮะไอ้ที่ผมใช้อยู่นี่มันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะเป็นเผ่าหรือเปล่านะครับโอเคก็นี่แหละฮะอันดับหนึ่งที่ผมแบบว่าชอบที่สุดนะฮะก็คือ Legend Legacy ถ้ามีเกมแนวนี้อีกนะบอกเลยว่า ทำมาเยอะๆเลยนะบอกเลยว่าชอบแนวนี้มากนะครับผมแบบว่าผลปีศาจเนี่ยมันมีแบบว่า20 23ผลแบบเยอะนะครับผม มีเยอะจนแบบว่าจนคิดไม่ออกแล้วว่าเหลือผลอะไรบ้างที่ผมยัง คิดไม่ออกเลยว่ามันโหดอะนะผลที่มันโหดจริงๆก็จะมีผลหิมะผลมังกรนะครับแล้วก็เฮ้ยผลแม่เหล็กก็มีนะผลแม่เหล็กแล้วก็มีผลแบบว่าผลทองนะครับผลทองนี่มาใหม่ผลโอเปอเวกก็มีนะโอเปอเวกนะครับแล้วก็มีแบบว่าการทำผลตื่นในนะเกมนี้นะซึ่งแบบเมื่อก่อนนี่มันมากๆเกมนี้นะครับผมแบบแจกผลก็มันนะครับผมชอบสุดๆไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นมังกร V2 นะมังกร V1 ก็จะเป็นมังกรแบบตัวใหญ่ๆเลยนะฮะเอาตายเลยนะฮะเอาละครับก็ปี 2023 นี้ก็ยกให้เกมนี้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยนะฮะสำหรับเกมที่ผมชอบที่สุดนะฮะก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ตอนนี้เนี่ยทำคลิปจนเสียงแหบแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าเกมไหนที่น้องๆชอบสุดในปี 2023 ที่เคยเล่นมาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า